สวัสดีครับ คืนนี้ ผมอยากชวนคุณวางทุกความเหนื่อยล้าลงชั่วคราว พักหัวใจที่แบกรับเรื่องราวมาทั้งวัน แล้วลองฟังเรื่องเล่าเบาๆสักเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของคนธรรมดาที่ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีชีวิตพิเศษกว่าคนอื่น แต่เขาเคยตั้งคำถามเดียวกับใครอีกหลายคนทำดีแล้วได้อะไร ในวันที่ชีวิตมืดมน ในวันที่ดูเหมือนว่าโลกไม่ได้ตอบแทนความพยายามของเราเลย เรื่องนี้อาจทำให้คุณเห็นบางอย่าง ที่ดวงตาอาจมองไม่เห็น แต่หัวใจจะค่อยๆเข้าใจเอง คืนนี้ เราจะไปฟังเรื่องของชายคนหนึ่ง กับความดีเล็กๆเพียงครั้งเดียว ที่เดินทางไกลกว่าที่เขาคิด และกลับมาเป็นแสงสว่าง ในวันที่ชีวิตของเขามืดที่สุด หลับใจให้สบาย แล้วไปฟังเรื่องราวนี้ด้วยกันนะครับ เรื่องเล่า แสงที่กลับมาในวันที่มืดที่สุด เคยไหมครับ วันที่ชีวิตมันหนักจนเรารู้สึกว่า ไม่ว่าเราจะพยายามดีแค่ไหน โลกก็ยังไม่ใจดีกับเราอยู่ดี บางครั้งเราทำดี ช่วยเหลือคนอื่น เสียสละเวลา แรงกาย เงินทอง แต่สุดท้ายคนที่ยังลำบากกลับเป็นเราเอง แล้วคำถามเงียบๆก็เกิดขึ้นในใจ ความดีมันมีความหมายจริงหรือเปล่า คืนนี้ ผมมีเรื่องของชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ชีวิตของเขาได้สอนว่า ความดีอาจเดินช้า แต่ไม่เคยหายไปจากโลกนี้เลย ชีวิตของวิทย์ วิทย์เป็นพนักงานส่งของวัย 35 ปี เขาอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆชานเมือง ห้องนั้นมีแค่เตียงเก่าๆ พัดลมตัวหนึ่ง โต๊ะไม้ที่ขาเริ่มโยก และรูปแม่ที่ใส่กรอบตั้งอยู่มุมห้อง แม่ของวิทย์เสียไปหลายปีแล้ว ตั้งแต่เขายังตั้งตัวไม่ได้ ทุกเช้าเขาตื่นตี 5ออกไปทำงานตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่ารถติด ฝ่าฝน ฝ่าแดด เพื่อส่งของให้ทันเวลา รายได้ของเขาไม่ได้มาก พอจ่ายค่าเช่า ค่ากิน และส่งเงินเล็กๆ น้อยๆ ให้หลานที่ต่างจังหวัด ชีวิตของวิทย์ไม่ได้มีความฝันยิ่งใหญ่ เขาแค่อยากมีวันหนึ่งที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน และได้นอนหลับโดยไม่คิดอะไรให้ปวดหัว วันที่เขาเลือกทำดี บ่ายวันหนึ่ง ขณะวิทย์กำลังส่งของในซอยเล็กๆ เขาเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างทาง ลุงคนนั้นแต่งตัวเก่าๆ ข้างตัวมีถุงผ้าใบเล็กๆ หน้าตาดูอ่อนแรง เหงื่อท่วมตัว วิทย์ลังเลเล็กน้อย เขากำลังรีบ ของที่ต้องส่งยังเหลืออีกหลายชิ้น แต่เขาก็จอดรถ ลุงเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ชายชรายิ้มบางๆ หน้ามืดนิดหน่อย ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้า วิทย์เปิดกระเป๋า มีเงินติดตัวอยู่ไม่กี่ร้อย พอใช้ถึงสิ้นอาทิตย์แบบตึงๆ เขาหันไปมองร้านข้าวใกล้ๆ แล้วมองเงินในมือ หัวใจมันเถียงกันอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายเขาพูดว่า เดี๋ยวผมซื้อข้าวให้นะลุง เขาซื้อข้าว กล่องหนึ่ง น้ำอีกบวด ยื่นให้ชายชรา ลุงรับไป มือสั่นนิดๆ ขอบใจมากนะ ขอให้เจริญเจริญ วิทย์ยิ้ม ไม่เป็นไรครับลุง ผมไปก่อนนะ แล้วเขาก็ขี่รถออกไป โดยไม่ได้คิดอะไรต่อ นอกจากคิดในใจว่า เดือนนี้คงต้องประหยัดกว่านี้หน่อยแล้วล่ะ ชีวิตที่มืดลง ผ่านไปไม่กี่เดือน บริษัทที่วิทย์ทำงานอยู่ประสบปัญหาทางการเงิน พนักงานหลายคนถูกเลิกจ้าง รวมถึงเขา วันที่เขาถือซองเงินชดเชยก้อนเล็กๆ เดินออกจากโกดัง ท้องฟ้าดูหม่นกว่าทุกวัน เขาหางานใหม่ แต่ช่วงนั้นงานหายาก เงินเก็บค่อยๆ ลดลง คืนหนึ่ง เขานั่งอยู่บนเตียง เปิดไฟสลัว มองซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใบสุดท้าย เขาหัวเราะเบาๆกับตัวเอง <laughs> ชีวิตนี้มันเก่งจริงนะ หาทางทดสอบเราได้ตลอด เขานอนมองเพดาน เสียงพัดลมหมุนเอื่อยๆ ในความเงียบ ความคิดหนึ่งลอยขึ้นมา ที่ผ่านมา เราก็ไม่เคยทำร้ายใคร ทำไมชีวิตมันถึงยากแบบนี้นะ น้ำตาเขาไหลออกมาเงียบๆ ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะเหนื่อย วันที่กรรมดีกลับมา เช้าวันหนึ่ง วิทย์เดินไปสมัครงานที่บริษัทขนส่งเล็กๆ เขานั่งรอสัมภาษณ์อยู่หน้าห้อง ชายวัยกลางคนแต่งตัวสุภาพเดินผ่านมา มองหน้าเขาแล้วชะงัก ขอโทษนะครับ ใช่คุณที่เคยช่วยผมแถวซอยวัดเมื่อหลายเดือนก่อนหรือเปล่าครับ วิทย์งง ผมไม่แน่ใจครับ ชายคนนั้นยิ้มบาง วันที่ผมหน้ามืด ไม่มีแรง แล้วคุณซื้อข้าวกับน้ำให้ วิทย์นึกออก อ๋อ ลุงคนนั้น ชายหัวเราะ ผมเองครับ วันนั้นผมกำลังแย่มาก เพิ่งออกจากโรงพยาบาล เงินก็หมด ถ้าวันนั้นไม่ได้ข้าวกล่องนั้น ผมคงเป็นลมหนักกว่านั้น เขายื่นนามบัตรให้ บนบัตรเขียนว่า ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการ ที่นี่ ผมดูแลอยู่ คุณมาสมัครงานใช่ไหม วิทย์อึ้ง ครับ ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คนที่ช่วยคนโดยไม่หวังอะไร ผมอยากให้โอกาสเขาก่อน ไม่กี่วันต่อมา วิทย์ได้งานใหม่ เงินเดือนดีกว่าเดิม มีสวัสดิการ และหัวหน้าที่เข้าใจลูกน้อง วันแรกที่เขาใส่ยูนิฟอร์มใหม่ ยืนมองตัวเองในกระจกห้องเช่าเดิม เขายิ้มทั้งน้ำตา เขาไม่ได้รวย ไม่ได้โชคดีแบบปาฏิหาริย์ แต่เขาเข้าใจแล้วว่า ความดีในวันนั้นไม่ได้หายไปไหนเลย ชีวิตหลังจากนั้น วิทย์เริ่มใช้ชีวิตช้าลง ใจเย็นขึ้น เขายังช่วยคนเหมือนเดิม แต่ไม่ได้ช่วยเพราะหวังผลตอบแทน เขาช่วยเพราะเขารู้แล้วว่า ทุกความดีคือเมล็ดพันธุ์ บางเมล็ดโตเร็ว บางเมล็ดใช้เวลา แต่ไม่มีเมล็ดไหนที่สูญเปล่า คติธรรมถึงคนฟัง บางคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ อาจกำลังเหนื่อย กำลังท้อ และกำลังสงสัยว่าทำดีไปเพื่ออะไร อยากให้รู้ไว้นะครับ ความดีไม่ใช่ธุรกิจที่ต้องเห็นกำไรทันที แต่มันคือแสงเล็กๆ ที่เราจุดทิ้งไว้ในโลก และวันหนึ่งในวันที่มืดที่สุดของชีวิต แสงนั้นจะส่องทางกลับมาหาเราเอง ความดีอาจเดินช้า แต่ไม่เคยเดินหาย หากคืนนี้ หัวใจของคุณเหนื่อยล้า ขอให้เรื่องของวิทย์เป็นเหมือนผ้าห่มบางๆ ที่คลุมใจคุณไว้เบาๆ ทุกความดีที่คุณเคยทำยังอยู่ในโลกนี้เสมอ แม้คุณจะลืมมันไปแล้วก็ตาม ขอให้คุณหลับสบาย และตื่นมาพร้อมโอกาสในการเป็นแสงเล็กๆ ให้โลกอีกหนึ่งวัน ราตรีสวัสดิ์ครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าคืนหน้า ที่ช่อง รอยกรรม